แต่ว่าส่งลูกงามเนาะ
ครับส่งลูกงาม
มันบ่จำเป็นต้องควายงามเขาเจ้าดอกควายบ้าน้เฮานี่ก็โอเคแล้วเนาะ
นี่ โอ นี่ดิลูกเพิ่นเบิ่งไปหยังนี่
ครับ อยู่ที่พ่อพันธุ์นำแม่เพิ่นส่งลูกดี
ครับ นี่ลูกสามเพิ่น
อัน เจ้าทับตัวใดไว้นี่
อันนี้พญาเขาดินครับ พญาเขานี่กับพญาเขา
โอ้เขาดินเนาะอันนั้นก็เขาดินบ่ตัวนั้น
ครับเขาดิน ครับนี่เขาดิน
โอ้
แม่นางยังสร้างอุดร
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา เยี่ยมยามถามข่าว ผู้บ่าวกลับมาจากประเทศหยังก่อเจ้า
อิสราเอลครับ
กลับมาจากอิสราเอลพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังก็คือเอิ้นนี่โครงการหยังก็โครงการไรนาสวนผสมบ่หรือนี่แนวใดเนาะ
ในหน้าสวนผสม
เฮ็ดซุอย่างซุแนว
ครับ
เป็ดไก่ก็เลี้ยงหมูหมาก็เลี้ยง
เลี้ยง
เมียน้อยก็เลี้ยง <laughs> บ่เลี้ยง
น้อยบ่ได้เลี้ยง
มีเมียผู้เดียวก็แล้วเลย
<laughs> คนเดียวแล้วเลย
เพิ่ นกลับมาจากอิสราเอลพี่น้อง ส่วนหนึ่งเพิ่นก็เอาควายมาเลี้ยงเนาะ
ครับ
เอามาบ้านเฮาบ้านหยังเนาะ
บ้านหนองแวงคำพูครับ
ตำบล
ตำบลวังหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย
ครับซื้อยังไงบ้านนี่ซื้อ เจ้าของซื้อยังไงบ้านซื้อเจ้า
ซื้อเหรียญมาครับก็เอาซื้อแท้
เอาซื้อเลนก็ได้
ซื้อโต้งครับซื้อโต้ง
ซื้อโต่งเนาะผู้เมียซื้อหยังเนาะ
ซื้อฝนจ้า
ซื้อฝนตาละตา
ชื่อพ่อล้วนครับ
พอล้วนเนาะหำน้อยอ่ะ
เล่
ครับ
โอเล่บ้าวโอเล่ค่ะ
ครับโอเล่พี่น้องมื้อนี้มา
บ้าวนัวประจำหมู่บ้านหนองแวง
ครับมื้อนี้มาตรวจทองควายเพิ่น3ตัวเลยเนาะครับเนาะ
ครับสามตัว
ครับมีรุ่นอยู่2ตัว
ครับ
อีกตัวหนึงก็จังไดอยู่
ตัวนึงยังไหนอยู่งวดหน้าไฟหน้า
เอามาเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้องไปพาเขาไปเบิ่งควายตัวใดตัวนี้ก่อนบ่เอาจับซอยกันเร็ว
ครับ
ควายงามพี่น้องนี่ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องนี่เราห้องไว้ 350,000 นี่ จัก 200,000 คือสิขายตรงเนาะ <laughs> อันในท้องทับตัวใดไว้คือของเจ้านี่
ครับสร้างอุดรครับ
กลางอุดรเนาะ
ครับ
ตรวจตรงหันพี่น้องก็น่าจะโอเคอยู่ อันลูกเพิ่นละบัดนี่ ตัวใดลูก
ตัวนี้ลูกแรกครับนี่
โอ
ตัวนี้แม่นางลูกแรกครับ
้ ครับครับ
ตัวนี้ลูกแรก
เอาจงจับอันนี้ขึ้นให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู
ตัวนี้ลูกแรก
งามของเราอยู่เด้เนาะ
ตัวนี้ลูกแรก
น้อยหลายปานใดน่ะเจ้าซื้อมา น้อยหลายปานใดล่ะราคาซื้อมานี่
ราคาซื้อมา56ครับราคาซื้อมา
อ๋อ 56,000เขาเนี่ย
ครับ
บ่แพงตัวนี้
บ่ ครับนี่ตัวน้อยจูงมาเลย
อ๋ อ๋อตอนเอามามันยังน้อยๆอยู่
จูงละทง จูงละทงมาเลย
ซื้อมาเลี้ยงเอา
ครับเพราะมาเลี้ยงมาขุนมาหยังเอา
ครับเลี้ยงมาขุนเอาครับได้ทองแรก
หัวแต่ท้องแรก บ่แม่นสิ130อยู่บ่วัดบ่ ในวัดเพิ่นบ่นี่
อ๋อสำหรับเมนบ้างเลยตัวนี้
บ่ต้องวัดก็ได้เนาะคร่าวๆ130เนาะ
ครับ
ตอนนี้ถือเป็นราคาเงินแสนแล้วเนาะ
135ขึ้นอยู่มันเคยวัดอยู่
ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
ค่อยงามเลยพี่น้องเพิ่นค่อยๆพัฒนาไป อันเฮาคิดจังได๋ค่อยได้มาเลี้ยงเพิ่นเนี่ยกล้วยนี่เว้าพี่น้องเพิ่นฟังแหน่นี่คิดจังได๋ค่อยได้มาเลี้ยงนี่
โอ้ยก็ว่าแต่ปู่แต่ย่าเพิ่นก็พาเลี้ยงเนาะ แต่พ่อแต่แม่ก็พาเลี้ยง
เด็กน้อยมันก็
แต่เป็นเด็กน้อยก็เลี้ยงควายอยู่นะ
อ๋อ
ครับ
พ่อมีครอบมีครัวก็เลยคิดอยากเลี้ยง
ครับ แม่นคิดอยากเลี้ยง
บัดที่เลี้ยงนี่จะพัฒนาไปแนวใดบัดในอนาคตเห็นเอาแตะควายงามมาทับนี่
ว่าก็เห็นแต่เขาลง YouTube เนาะ <laughs> พัฒนาสายพันธุ์เนาะ
<laughs> ก็อยากได้ควายงามน้ำเขา
ครับ พอได้เบิ้งพอได้เบิ้งพอได้ชม
ก็อยากได้ควายงามน้ำเขา
ครับ
อ๋อ
พอได้เบิ้งว่าควายงามมันเป็นจังได
ครับคาดขายได้7 ล้าน 5 ล้านน้ำเขาเนาะ
ครับหามันได้คือเขา
ครับเอาเบิ่งน้อยๆนี่ตัวใดเสนอเบิ่งตัวต่อไปเฮาบัดนี้ ถ้าพี่น้องเบิ่งควายพี่น้องเอ้ย
นี่บ่
ล้นแล้วห้ามน้ำ
นี่บ่นี่ คือนั่นกล้องแท้นี่เพิ่นเนี่ยคือนั่นกล้องแท้เนี่ย
ล้นแล้ว ควายล้นทั้งสิบบ่ ตัวนี้คือว่าลูกเก่าบ่ครับเนี่ย
ลูกเก่าครับเนี่ย
ติดมานำแม่
ติดน้ำแม่
เมียเพิ่นตัวใดล่ะคือครับ
คุณครับแม่
โอ้แม่ใหญ่เอาไปเอาแม่ใหญ่เบิ่ง
ดอกคูณ
อันลูกเก่าพี่น้องนี่ตัวบ่เป็นตัวแม่บ่หรือตัวผู้
นี่ลูกเก้า ตัวแม่ครับนี่
โอ้เห็นเงิน120,000แล้วนี่เนาะ
นี่ตัวแม่
บ่ลูกๆเพิ่นนี่ก็แม่หมดเลย
แม่มัด
อุ้ยบ่มีตัวผู้จักตัวเลย
บ่ มีแต่คนผู้
<laughs> มีแต่คนอย่างเดียว เห็นลูกเก่าเห็นเงิน120,000แล้วพี่น้องเอ้ยดิ80,000 120,000ได้สบายเลย ให้มันใหญ่อีกหน่อยเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นส่งอันนี้กว่านี้จักหน่อย
นี่ลูกเก่าเจริญ
ให้เบิ่งแม่เพิ่นไป
นี่แม่เพิ่น
แม่เพิ่นก็
แม่ดอกคูณ
ออกลูกดีได้อพี่น้องนี่ตัวนี้ชัดเจนเลยเนาะ
ครับตัวนี้ชัดเจน
ตรวจเห็นเลยพี่น้องตรวจใช้เครื่องอัลตราซาวด์ นี่ครับแต่ว่าทรงลูกงามเนาะ
ครับส่งลูกงาม
มันบ่จำเป็นต้องควายงามเขาเจ้าดอกควายบ้าน้เฮานี่ก็โอเคแล้วเนาะ
นี่ โอ นี่เด้ลูกเพิ่นเบิ่งบ่หยังนี่
ครับ อยู่ที่พ่อพันธุ์นำแม่เพิ่นส่งลูกดี
ครับ
ตัวนี้ก็สิ130อยู่พี่น้องนี่ ลูก3ลูก4เนาะแม่เพิ่นเนาะ
ครับลูกสี่ลูกสี่ข้าทอง
ครับ
นี่ลูกสามเพิ่น
อัน เจ้าทับตัวใดไว้นี่
อันนี้พญาเขาดินครับ พญาเขานี่กับพญาเขา
โอ้เขาดินเนาะอันนั้นก็เขาดินบ่ตัวนั้น
ครับเขาดิน ครับนี่เขาดิน
โอ้
แม่นางยังสร้างอุดร
ความมีแม่นั่น
ครับ
เนี่ยมีเพิ่นนี่เนาะ
นี่เพิ่นนี่บ่
ครับ บ่ปานใดเนาะ
ชัดเจนบ่ปานใด
ก็รุ่นอีกเที่ยนึง
ครับ
จำเป็นแล้วก็ตามที่เฮาเห็นนั่นแหละเนาะ
รุ่นอีกเทื่อนึง ครับ
ได้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นอันนี้ลูกตัวใดซะนี่นิดหน่อยนี่
นี่ครับนี่
โอ้ลูกเพิ่นนี่
ครับลูกเพิ่นมานำแม่
บ้านเขาเจ้าบอกอยู่ว่าพ่อใดคืองามแต่ลูกเพิ่นนี่
ก็จังว่าเพิ่นว่าลูกพ่อคอกเด้
มันควายกลมบ่ แม่นบ่คืองามแต่
เพิ่นวางสั่นเพิ่นปล่อยในฝูงอ่ะนะมันฝูงใหญ่
ครับ
ผมก็ซื้อมาทางเน็ตคือกันตัวนี้ก้อนผมสิกลับ
บ่
เนี่ยคู่นี้ก้อนผมสิกลับเนี่ย
ซื้อทั้งนี้ทั้งนั้นเลย
ครับเนี่ย
โอ
สองคม
้
คือเก็บเงินปลายทางฮอดบ้าน เป็นสั่น
เอามาเบิ่งทั้งที่บ้านพี่น้องเบิ่งอีกทั้งนี้ สองตัวนี่มั่งในแม่นางน้อยทั้งนี้
สองตัวนี้ ตัวนี้เจ้าสั้นตัวนี้
หมายถึงพ่อเพิ่นนี่บ่
ครับพอเจ้าสั้น
บ่เฮาฮับมาหน่อยมาหลายปานใดเบิ่นพ่อนี่ เขาซื้อมาหลายปานใดนะ
ว่ามา 10 กว่าตัวนี้
ลูกเจ้าสั้นนี่นะ
ครับลูกเจ้าสั้น
13 14นี่แหละติ
14ครับตัวนี้
14สูงประมาณ130ได้ละมั้งนี่แนมเบิ่งนี่เนาะ
ครับ
ประมาณปีครึ่งปี3เดือน4เดือนนี่แหละเนาะ
ครับ ปี6 เดือน ตัวนี้
ครับ
ปี6 เดือน
เอาบนตัวที่ท้ายป่ะนี่
ตัวนี้
มงคล
นวลจันทร์
นวลจันทร์
นวลจันทร์ตัวนี้
พ่อเพิ่นนี่เพชรมงคลบ่
ครับพอเพชรมงคล
แพงหน่อยหลายในตัวนี้เขาได้นั่นนี่
ตัวนี้เอามา12ครับตัวนี้
120,000
ครับ
แสดงว่าเนี่ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะไปทางควายงามแบบนี้เนาะ เบิ่งแล้วนี่คอกเจ้านี่เนาะจะไปควายงาม
<laughs>
บ้านเฮาอยู่จังไดอยู่ทงไห้ทงหน้าเนี่ยนี่บ่พี่น้องคนฟังเนี่ยนี่
ว้ายของมัน
ปลูกหยังเนี่ยปลูกหยังเนี่ยอยู่นี่นี่
ก็ปลูกเพราะได้อยากได้กินนะครับปลูกผลไม้รากไม้
ปลูกอยู่ยางคือแนว
สุยางสุแนว
โอ้
หน้ากะเฮ็ด
หมากหน้าก็เฮ็ดดอกหมากก็มี
หากะมี
ชมพู่ก็มี โอ้คักพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่
ต้นยอกต้นย่างต้นศอกต้นซักพุ่นอยู่ทางพุ่น
โอ้ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลก็มาเบิ่งงานเอาได้เนาะ
ครับ ครับ
ถ้าพี่น้องเขาจะมาศึกษาดูงานนำมาเบิ่งนำนี่เบอร์หยังแลกเปลี่ยนเรียนรู้เลี้ยงควายนำแน่เกษตรผสมผสานนำแน่นี่ ครับ
061 335
ครับ
9657
บ่กลับอิสราเอลง่ายตัวหรือสิอยู่นี่อยู่หรือเศร้าเลย
ให้ลูกชายครับอยู่พุ่นครบแท็กครับครบแท็กแล้วหมดแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้บ่ไปแล้ว บ่ไปแล้วแม่นบ่อ๋อ
ครับหาปี7 เดือน
ครับมาเบิ่งเอาบ้านนี้ไอ้รอบมีหยังไว้ซั่นน่ะ
ครับ อันนั้นเป็ดไก่ครับอยู่ในหัน
บ่
ครับ
โอ้เห็นบ่มันมีฮอดห่านฮอดอีหยังบ่
เป็ดไก่ มีห่านหัวสิง
มีครบหมดเลย
ครับอยู่ในหัน
โอ้ยผู้ใดอยากเอาพี่น้องเอ้ยแนวคิดนี่มาเบิ่งนำเล่านี่ล่ะ
เฮ็ดไปพ่อได้อันนั่นละ อยู่บ้านเฮา
ป้าโถสอง
ครับ
บ่แต่เข้าไปเบิ่งอีข้าวเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีข้าว
<laughs> ว่าได้กี่ใส่สวน สิไปอันนั่นหยังเนาะ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้คิดหยังหลายเด้
อิสราเอลนี่เขาเจ้าเฮ็ดเกษตรเด้เนาะอิสราเอลเนาะ
ว้ายอันดับหนึ่งของโลกครับ
มีประยุกต์มีนั่นมีนี่เด้เขาว่าน้ำดอกย่ำยศนี่ก็มาจากอิสราเอลเด้
ของ ครับเพราะว่าบ้านเขานี่มันดีอย่างหนึ่งคือปลูกอีหยังมันได้ขายรถ
โอ้
อิสราเอลเนี่ย
ครับ
ว่าแต่ปลูกอีหยังได้ขายเลย
ครับ
แล้วการที่ลงทุนนี่รัฐบาลนี่เขาจะเอาออกให้ก่อนเลย
ครับ บ่คือเมืองไทยเฮาแม่นบ่
ครับบ่คือกัน
เมืองไทยนี่กู้นี่ยืมสินพี่น้องเอ้ย โอ
แม่นขอ้งเขานี่ที่ออกมาให้ก่อนสุยางสุแนวเมิดยามนั้นเขาซื้อคืนพร้อม
ยืมธ. ก.ส. โอ้ประกันราคาพร้อมแม่นบ่
ประกันราคาให้พร้อมคือบ่ได้ใส่คือเขาสิตัดถิ่มหมดสวนเลยเขาบ่ได้นั่นเลย
ครับ ครับพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากมาเบิ่งมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ของเขาส่งออก
ผมก็สิถ่ายคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่ง
นี่ก็พอได้กินปลาเปือ
ว่าเพิ่นอยู่จังได โอ้ใส่กุญแจไว้พร้อมตัวนี้ย้านคนมาลัก
ใส่
โอ้พุ่นพี่น้องเสียง
ไว้พุ่นเด้อันหนึ่งพุ่นอยู่แต่
โอ้มีกล้องวงจรปิดอีกโอ้
<laughs> ก่อนสีนั่น เอามาคู่หนึ่งก่อน
โอ้นี่ไก่ไข่ไปย่างก่อนเลยครับผมขอไปที่หลัง ถ้าพี่น้องก็เบิ่งครับ เกษตรผสมผสาน พวกน่ะโอ้ยครบหมดเลย อยู่นี่เลยตัวนี้
พอได้
ให้เพิ่นโฮมกันเลยตัวนี้
ครับ พอร่วมมาลาพอมันได้นั่นกัน
โอ้ เป็ดอีหยังก็เป็นจังซั่นล่ะครับนี่เป็ด
เป็ดลูแองครับเป็ดลูแอง
โอ
เป็ดสายนอก
้ ทั้งงัวทั้งควายพี่น้องเอ้ยทั้งเป็ดทั้งห่าน <coughs> โอ้ ครับ ครับ โอ้ อันนี้เฮาไปได้แนวคิดมาแต่ไสเฮามาเฮ็ดนี่
นะครับ
เฮาไปได้แนวคิดมาแต่ทางไหนนี่
โอ้ยก็ว่าให้เมียผู้อยู่บ้านเฮ็ดไว้ท่าเขาค่อยมาเสริมเอา
หรือคิดเอง โอ้ให้ผู้นี้ละที่เมียผู้นี้ละที่
ครับ ค่อยมาเสริมเอา
เขาก็ค่อยมาเฮ็ดเพิ่มเอา
ครับ ปุ่นซุ่มหนึ่ง ซุ่มหนึ่งอยู่ห่มปุ่น
จ้าอยู่เพียกับเมีย
ปุ่นซุ่มหนึ่ง
ป้า
ก็
ปาด
ปลาย่าง
ครับ
ซุ่มหนึ่งก็ปลูกไว้ต้นย่างพอได้นั่น ซุ่มเนี่ยต้นย่าง
อันนี้เขาขายไข่เพิ่นบ่หรือเขาเฮ็ดแนวใดครับนี่เป็ดซุ่มนี่
อันนี้ซุ่มเป็ดลูแอ่งมันเป็นโตครับซุ่มโตพอพันแม่พันหนึ่งก็โตละ 4,000 หมดเลยซุ่ม
อ๋อที่โตปานนั้นบ่
ครับเป็ดลูแอ่ง
ครับเอา คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับพี่น้องผู้ใดอยากศึกษาดูงานกับมาติดกับบ่าวตรงแล้วเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ผมครับขอบคุณเรากับลาไปจากไปก่อนครับพอกันไม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายครับ
ครับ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 
ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ